อยากให้เธอได้รับรู้ว่าฉันรักเธอ ฉันนั้นควรต้องทำเช่นไร
ไงมึง
อ่ะพี่ เมื่อคืนเป็นไงบ้างพี่
เรียบร้อยดี เขาฝากขอบคุณมึงมาด้วย
แล้วพี่มีอะไรบ้าง มาหาผมแต่เช้าเชียว
เขาต้องการงานเพิ่มว่ะ
งานอะไรอีกอะพี่ เมื่อคืนก็เพิ่งให้ไปไง
เขาอยากได้อีกงาน เอาแบบที่มันเป็นข่าวดังๆได้อ่ะ คืออย่างนี้ เขาต้องการสร้างบารมีว่ะ น่าเองก็ช่วยเขาสักหน่อยสิ แล้วเขาย้ำมาอีกว่า ตัวเล็กๆน้อยๆอ่ะ เขาไม่เอาเด็ดขาด
ไม่มีแล้วพี่ ถ้าผมทำอีกนะ พรรคพวกผมรู้มันเอาผมตายแน่พี่
ถ้าอย่างนั้นต่อจากนี้ไป กูคงช่วยอะไรมึงไม่ได้อีกแล้วล่ะ ดูแลตัวเองกันแล้วกัน
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวผมมาให้
สงสัยวันนี้ไม่มาเรียนแน่เลยวะ ไม่เห็นพวกมันเลย
เดี๋ยวกูไปหามันที่ร้านข้าวแกง พวกมึงไปปะ
ไปดิวะ
เอ้าแล้วเย็นนี้ไม่ซ้อมเหรอ
ซ้อมดิ เดี๋ยวขอเจอมันก่อน
เฮ้ยพวกเราใจเย็นก่อนนะเว้ยมันอาจจะไม่ได้บอกตำรวจก็ได้
ก็กูจะไปคุยกับมันนี่ไงว่าใช่พวกแมงเปล่าไปเถอะ
รถ
กับข้าวยังอยู่เยอะเลยจ้า กินอะไรดีจ้า
ไม่ได้มากินข้าวแกงเว้ย มาหาคน
มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ หรือว่าเป็นเพื่อนเติร์ก
ใช่ มาหามันนั่นแหละมันอยู่ปะ
ไม่อยู่หรอกจ้ะ มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่มี แล้วมันจะกลับมาเมื่อไหร่
น่าจะค่ำๆนะจ๊ะ
ไงดีวะ
ว่าพวกเรากลับกันเถอะว่ะมันไม่อยู่หรอก
เออ
กลับเถอะ แม็ก
เฮ้ยไปบ้านไอ้แม็กปะ
ไม่ไปว่ะกูว่าจะแวะไปหาพี่เจี๊ยบ
งั้นเดี๋ยวกูไปนะ เจอกันเว้ย
ใจเย็นเว้ย ไป เถอะ
ว่าไงวิทย์
พี่อยู่ห้องปะเดี๋ยวผมไปหา
อยู่ มาดิ พี่ ผมหางานให้พี่ได้แล้วนะ ไงวิทย์ครับกัน มีอะไรอะฮะวิทย์มาหาพี่ถึงห้องเลย
จะมีอะไรอีกดิพี่ เข้ามาหาของกันดิ เมื่อคืนเนี่ยผมทิ้งไปหมดแล้ว ดีนะเมื่อคืนพี่ไม่ไปอ่ะ ไม่งั้นพี่โดนหิ้วแน่
แต่พี่ก็ไม่มีของว่ะ
เอาพี่
มันเพิ่งหมดไปอ่ะ มีอีกที่หนึ่งอ่ะ แต่พี่จะไปเอาก็ไม่ได้ว่ะวิทย์ ตำรวจเขาเล็งๆพี่อยู่อ่ะ หรือว่า วิทย์จะไปเอาเอง
ถ้าผมไปเอาอ่ะ เขาจะกล้าให้ของผมเหรอ
<laughs> ให้ดิวะ ก็เดี๋ยวพี่โทรบอกนุนให้ ว่าให้วิทย์ไปเอาแทน แต่วิทย์จะไม่ไปเอาก็ได้นะ ถ้าวิทย์กลัว
เฮ้ยพี่ ผมอ่ะไม่มีกลัวอยู่แล้ว พี่ส่ง location มาได้เลยเดี๋ยวผมรีบไปเอา
ได้ พี่ส่ง location กับเบอร์โทรให้แล้วแล้วเดี๋ยวพี่โทรบอกเขาให้อีกทีหนึ่ง
โอเคได้แล้วพี่ งั้นผมไปเอาตอนนี้เลยได้ปะ
ได้ดิ
ตอนนี้เลยพี่
เออ
ขอบคุณพี่มากนะ เจอกันพี่
เจอกันเจอกัน มีคนไปเอาของแล้วนะพี่ standby รอได้เลย
สนับสนุนโดย The Mall Group กาแฟมารองดี
ของมันเยอะจังวะ
เฮ้ยหยุดพี่ตำรวจ โอ้ย
ซันกลับไปก่อนดีกว่า
ยังไม่อยากกลับเลยอะ
มันดึกแล้วเดี๋ยวเอมมา
ไม่กลับไม่ได้หรอ
อยากให้เธอได้รับรู้ฉันรักเธอ ฉันนั้นควรต้องทำฉันไร